ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง แพะหลวงพ่ออ่ำ วัดหนองกระบอก จังหวัดระยอง หลวงพ่ออ่ำเกสโล วัดหนองกระบอกอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งแห่งภาคตะวันออก มีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาคือหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก จังหวัดระยอง เป็นต้น สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ สร้างเครื่องรางของขลังรูปแพะจนมีชื่อเสียง ซึ่งได้สืบทอดวิชามาจากหลวงปู่แตงวัดอ่างศิลา จนเป็นที่ต้องการของบรรดานักสะสมเครื่องรางของขลัง แพะหลวงพ่ออ่ำสร้างจากเขาควายฟ้าผ่าตาย ซึ่งมีความเชื่อกันว่าได้รับพลังจากเทพ แล้วนำมาแกะเป็นแพะ บรรจุวิทยาอาคม โดยวางไว้บนถาด บางครั้งก็แช่น้ำมันหอม น้ำมันว่าน สมุนไพร หรือน้ำมันจันทร์ ครั้นจะมอบให้จะทำพิธีปลุกเสกอีกครั้ง จากตำราสมุดข่อยที่คณาจารย์โบราณได้จารึกว่า การสร้างแพะโดยใช้เขาควาย และเขาควายเผือกที่ถูกฟ้าผ่าตาย เนื่องจากมีความเชื่อกันว่า เขานั้นจะได้รับพลังงานจากเทพ คือสวรรค์ทุกชั้นทุกวิมาน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าในตัวแพะที่โดนฟ้าผ่าตายนั้น ได้พีจากสวงสวรรค์อีกด้วย พระเกจิอาจารย์หลายสำนักจึงได้นำมาเป็นวัสดุในการแกะเป็นรูปลักษณ์ของแพะ ว่ากันว่าผู้ที่มีแพะหลวงพ่ออ่ำไว้ในความครอบครอง จะเป็นผู้มีความมั่งคั่ง สมบูรณ์ เมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรือง และอายุยืน หลวงพ่ออ่ำเดิมมีชื่อว่าอ่ำคงจำรูน เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2408 ที่บ้านหนองสะพาน ตำบลหนองสะพาน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ครอบครัวประกอบอาชีพ เกษตรกรรม ในวัยเด็กชอบฟังเทศน์ฟังธรรม ติดตามโยมบิดามารดาเข้าวัดเป็นประจำ เมื่อเติบโต ขึ้นมีความเข้าใจในเรื่องการสวดมนต์และฟังธรรม แสดงความสนใจในการอุปสมบท โดยมักสอบถามว่าการจะเป็นพระสงฆ์นั้นจะทำอย่างไร มักจะปรารภกับพี่น้องในครอบครัวเดียวกันว่า หากข้ามีอายุครบบวชเมื่อใดข้าจะบวชแล้วจะบวชไม่สึกจนตายอยู่ในผ้าเหลืองนั่นแหละ เมื่ออายุครบ 21 ปีก็เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีหลวงปู่ขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ และหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายเป็นพระคู่สวด โดยได้รับฉายาว่าเกสโล จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองกระบอก ก่อนเดินทางไปเรียนวิชาอาคมกับพระอาจารย์ต่างๆ ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย ขอเรียนวิชาสร้างเสือ แกะจากเขี้ยวเสือ แต่หลวงพ่อปานเรียกไปพบเป็นการส่วนตัว บอกว่าหลวงปู่อ่ำไร้วาสนาทางการสร้างเสือมหาอำนาจ แต่ท่านจะสอนวิชาสร้างแพะ แกะจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าตาย อันเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังให้แทน ภายหลังมาที่วัดหนองกระบอกอยู่จำพรรษาจนถึงสมัยหลวงพ่อยอดเจ้าอาวาสรูปที่ 5 เริ่มงานสร้างอุโบสถวัดหนองกระบอก แต่แล้วหลวงพ่อยอดกลับอาพาธ จนไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสต่อไปได้ จึงได้ลาสิกขาไปรักษาตัว ตำแหน่งเจ้าอาวาสจึงว่างลง คณะสงฆ์ จึงประชุมชาวบ้านหนองกระบอกมีมติให้หลวงปู่อ่ำดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบแทน รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในปีพ.ศ. 2440 เป็นต้นมา เวลานั้นอุโบสถ เพิ่งเริ่มงานสร้าง ศาสนสถานกุฏิสงฆ์จำพรรษาชำรุดทรุดโทรม ทุกอย่างต้องใช้เงินในการดำเนินการเป็นจำนวนมาก หลวงปู่อ่ำ จึงต้องสร้างแพะเพื่อสมนาคุณแด่ผู้สละทรัพย์สินในการสร้างอุโบสถและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองกระบอก เพื่อฉลองศรัทธาต่อมา จึงสามารถสร้างศาลาการประเรียนและโรงเรียนประชาบาลด้วยการสร้างแพะสมนาคุณกับญาติโยม ในเวลาต่อมาครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่า เกี่ยวกับ แพะหลวงพ่ออ่ำวัดกระบอกจังหวัดชลบุรีให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกัน กับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ